เอา เออ เอา จะแหนหลายเด้อแขวสิแตกเด้อ เออ เอา เอา เอาดูดเอาดังดูด เบิ่งทั้งกินหญ้า ทั้ง ทั้งห่วงกินหญ้า ทั้งห่วงเล่นหินเอา เอ้ย ทั้งห่วงกินหญ้าทั้งห่วงเล่นหินมาลูกหล่ะเออ เออ มากหลายมากหลาย มากหลายบ่ไหวแล้ว มากหลายหนูไม่ไหวแล้วหนูชอบเหลือเกินติลูกหล่ะเออเอา เออเอาทั้งกินหญ้าเออเอา <laughs> เอา เฮ้อ ทั้งห่วงกินหญ้าทั้งห่วงเล่นหิน เออ เฮ้อ ยังล่ะ เอา เฮ้อ เอา เฮ้อ เบิ่งเบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เอาแม่เอามาไว้ทางนี้ให้เร็วๆอ่ะ มักบ่บ้าน บ้านหมู่เจ้าลูกเจ้ามักเล่นหินกินหญ้าแบบนี้บ่คะนี่ อันนี้เราเอาหินไปเสี่ยงไสก็ช่าง ไปนำหาคาบมาคือเก่า ก้อนใหญ่ปานใดก็หา ดุดมาดุดมา เบิ่งติล่ะเบิ่ง อือ กัดบ่ได้เด้ลูกมันแตก ให้เล่นก้อนน้อยบ่ได้เพราะย้านมันคาคอเพิ่นเพิ่นกัด ก้อนน้อยนี่สิกัดแหนกัดแหนต้องเบิ่ง คันยามเราบ่เห็นเราต้องระวังเอา ถ้าก้อนใหญ่จั่งซี้ไคแหน่มันกัด บ่คาคอคาหยังเราก็ยังว่า ให้มันเล่นมันหยังไป เอ้า นี่ของเล่นเพิ่นบ่อึดบ่อยากเดะนี่แต่ว่าเพิ่นบ่เล่นเพิ่นมักแต่หิน ฮึ หยังบัดทีนี้ พอไป บักหล้าพอไป บ่ทันพอ พี่แนท พอยังครับ พอแล้วเนาะ เออเอา เอา เออ โอ้ย <laughs> เอา อือพู้น พู้น พู้น